ไก่ที่นี่นะครับ ทุกตัวจะติดง่อนนะครับ จะเป็นง่อนสายสนธิและง่อนสาย 17 ยกนะครับ ตอนนี้ปล่อยพ่อพันธุ์เข้ามาคุมฝูงนะครับ เอาพ่อพันธุ์สายสนธิมาคุมฝูงอยู่นะครับ ตอนนี้ลูกๆ เขาก็ทยอยมีผลงานกันหลายตัวแล้วนะครับ ฮะ เป็นหยัง